สำหรับใครที่มีแผนอยากจะทำ e-book นะคะ หรือว่าเป็นหนังสือออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นขายเพื่อสร้างรายได้นะคะ หรือมันแต่ว่า เอาเป็นตัวดึงเออทำการตลาด ให้คนเข้าเพจเข้า YouTube เข้า ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ เข้าช่องทางเราเยอะๆ หรือแม้แต่ไปจัดคู่กับโปรโมชั่นอื่นๆ แต่ติดว่าไม่รู้จะทำยังไงนะคะ จริงๆตัว e-book ทำได้หลายโปรแกรมนะคะทำได้หลายไซส์หลายหลายๆขนาดเลย แล้วก็จะกี่หน้าก็ได้ <laughs> เพราะมันเป็นแบบบนโลกออนไลน์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เมรีเนี่ยจะขอแนะนำตัว เป็นเขาเรียกว่าเว็บไซต์ที่ช่วยให้เราทำ e-book ง่ายขึ้นนะคะ เนาะตัวนี้เขาเรียกว่า Canva นะคะ เดี๋ยวถ้าสมมุติใครอยากทำเป็นเนี่ยสามารถติดตามคลิปอื่นๆนะคะ เดี๋ยวพี่เมรีจะแนะนำทั้งวิธีการสมัครอ่ะใช้โปรแกรม PowerPoint ใช้ Word ใช้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมันทำได้เยอะมากนะคะอ่ะแต่ว่าเนี้ยพี่เมรีเอามาให้พวกเราลดความกังวลใจก่อนว่า ในตัว Canva เนี่ยมันไม่ได้แค่ทำปก หรือว่าโพสต์นะ คือไม่ใช่แค่ปก Facebook โพสต์ ไอ จี โพสต์ขายนะคะ ในปกหนังสือหรือว่า e-book เนี่ยก็ทำได้นะคะ อย่างอันเนี้ยพี่เมรีก็แค่ว่ามา search ว่าปกหนังสือใช่ไหม ถึงเวลาเนี่ยคุณไปร่างเนื้อหาให้เสร็จก่อนนะคะ ก็มาดูอ้าวเฮ้ย ถ้าเราอยากทำ แบบแนวอาหาร แต่ว่าไม่รู้จะเอารูปแบบไหน หรือว่าเขียนใน Word อย่างเดียวมันดูแห้ง มันดูไม่สวย แต่เราอยากขายให้มันแพงขึ้นนะคะ เนี่ยลองมาใช้เครื่องมือ Canva ช่วยในการออกแบบหรือว่าทำได้เร็วมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่เมรีจะลองยกตัวอย่างอันนี้ให้ดูนะคะ ปุ๊บ สมมุติเราได้ปกที่ชอบแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ เลือกมาหนึ่งอันนะคะ เราอยากเพิ่มรูปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเพิ่มรูปถ่ายนะคะ จากฝั่งนี้ของ Canva ได้เลย หรือ เราอยากเพิ่มองค์ประกอบอื่นๆ อย่างเช่น ขีดเส้น ขีดกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถกดตรงเนี้ย เนี่ย รูปพวกนี้นะคะ สามารถเอามาประกอบได้เลย แต่เดี๋ยวคลิปหลังๆ พี่เมลีจะลงลึกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า รูปแบบไหนเสียตังค์รูปแบบไหนฟรีนะคะ เนี่ย ถึงเวลาเราก็แค่กดเปลี่ยนชื่อเป็น e-book ของเรานะคะเออใส่รูปหน้าเราเปลี่ยนชื่อคนเขียน <laughs> นะคะ เนี่ยเราก็ได้ปก e-book สวยๆนะคะ อันนี้พี่เมลีมา overview หรือเห็นภาพรวมก่อนเนาะอ่ะทีนี้อุ้ยตายแล้วพี่ขาหนูได้ปกแล้วแล้วเนื้อในล่ะ วิธีการเนื้อในเราก็ทำได้ตั้งแต่เพิ่มหน้าตรงนี้เนาะเห็นไหมโทนสีมันก็เป็นโทนสีเดียวกันให้นะคะ หรือแม้แต่ว่าเฮ้ย pattern เนี้ยสวยแล้ว แต่ว่าอยากเอารูปออกเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวก็เป็นทำซ้ำนะคะ แล้วตัดรูปพวกนี้ออกหมดเลยปึ๊บอันนี้อาจจะเป็นชื่อหัวข้อได้เนาะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลขหน้านะคะ เนี่ยก็ทำแบบเนี้ยเรื่อยๆ เอ้าสมมุติบางหน้าเราไม่อยากได้สีเขียวล่ะ นะคะ ก็จิ้มกดจิ้มตรงนี้ เปลี่ยนสีพื้นหลังได้อีกนะคะ เขาก็จะมีการ guideline ให้เราว่าเนี่ยโทนสีแบบนี้นะ เป็นสีเอกสารของคุณมันจะดูสวยขึ้นนะคะ หรือแม้แต่ถ้าเราไม่ชอบ เรามีสีประจำอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ลูกเล่นมันมีเยอะมากๆเลยอ่ะ อันนี้พี่เมลีเล่าให้ฟังคร่าวๆเร็วๆนะ ถึงเวลาอยากเพิ่มตัวหนังสือใช่ไหม ก็แค่มาพิมพ์ข้อความเพิ่มเนี่ย เลือกได้ว่าจะเอาหัวเรื่อง เอาเป็นเนื้อเรื่อง หัวข้อย่อยเป็นเนื้อเรื่องนะคะ ถึงเวลาเราก็ลากมาใส่เนาะ อ่ะ สมมติว่าปุ๊บ เนี้ย พิมพ์เข้าไปเลยชื่อเรื่องอ่ะ สมมุติว่าบทที่หนึ่ง หายจากกรดไหลย้อนได้โดยไม่ต้องใช้ยาสมมุตินะคะอ่ะพี่เมลีแนะนำแบบนี้นะ จริงๆก็คืออยากจะแนะนำเป็นว่า เฮ้ยเนี่ยเอาสมุนไพรไทยๆนี่แหละ มาช่วยในกรดไหลย้อนนะคะ อันนี้เนาะอ่ะสมมุติปุ๊บ หรือแม้แต่อ่ะอันนี้เลย <laughs> ใช้ฟอนต์ของเขาก็ได้เนาะ หายจากกรดไหลย้อนโดยอ่ะไม่ต้องใช้ยา อันนี้เป็นชื่อหนังสือของคุณพี่เจี๊ยบนะคะ นี่ติดตามผลงานของพี่เจี๊ยบได้นะคะ เนี่ยก็ง่ายไหมคะอ่ะตรงนี้เนาะปึ๊บเสร็จแล้วเราก็พิมพ์เนื้อหา พี่เมลีแนะนำว่าเวลาพิมพ์เนื้อหาค่ะ ให้เราเนี่ยทำใส่ใน Word ก่อนเนาะ พิมพ์ร่างไว้ถึงเวลามันก็จะง่ายเนี่ยก๊อปตัวหนังสือจากใน Word มาใส่มาใส่ แบบนี้ค่ะ หลักๆก็คือคุณมีหน้าปกแล้ว คุณออกแบบ pattern ไว้ พิมพ์จาก Word เนื้อหาที่เราเรียบเรียงเนี่ยมาใส่นะคะ ถึงเวลาก็กดดาวน์โหลด อ่า ดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยก็คือแค่เซฟไฟล์เป็นแบบ พี ดี เอฟ นะคะ แค่นี้เองปุ๊บ ถึงเวลาเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาเฉพาะปกอ่ะ ถ้าเราต้องส่งปกให้หน่วยงานหรือสำนักพิมพ์อย่างเช่น อุก บี ซี เอ็ด อย่างเงี้ยอ่ะอัพปกส่วนหนึ่ง หรือถ้าสมมุติว่าเราอยากทำขายเราก็เซฟทุกหน้าเป็น พี ดี เอฟ นะคะ แบบเนี้ยปุ๊บ ก็กดเสร็จแล้วนะคะ ปุ๊บ อ่ะ ทำให้ดูเลย เนี่ยค่ะ เราก็ได้ e-book ออกมาหนึ่งเล่มแล้วนะคะ เออ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ เดี๋ยวใครอยากดูรายละเอียดในส่วนอื่นๆเนี่ย พี่เมลีจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยอยากให้พวกเราเปิดใจว่า เฮ้ย คิดเนื้อหาได้ ตอนทำมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครติดปัญหาอะไรนะคะ หรือสงสัยข้อไหนลองคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ หรือติดตามสาระดีๆกับพี่เมลีไว้ได้ มีอะไรพี่เมลีเอามาอัปเดตให้ฟังอย่างแน่นอนจ้า ตามช่องทางเหล่านี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ